สวัสดี <coughs> สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้แอดก็จะมาลงแนวทาง หวยหุ้นนิเคอิเช้าของวันที่หนึ่ง กันยายนพี่น้อง เป็นวันแรกของเดือนกันยา เราก็มาลุ้นกันว่าหวยหุ้นสิเดินบ่เดือนนี้ ตอนเช้าก็ ลุ้นหวยหุ้นพี่น้องตอนเย็นมากก็ลุ้นหวยรัฐบาลไทย สำหรับเมื่อคืน ดาวโจนส์สายวิ่งสายรูดกระเด้งพี่น้องเจาะกระแตก เจาะกระแตกสำหรับดาวโจนส์ แต่คลิปนี้ เราจะมาเบิ่งแนวทางหวยหุ้นนิเคอิเช้า ของวันที่หนึ่ง กันยายน ผลหวย นิเคอิเช้า ล่าสุดพี่น้อง ก็ออก เก้าเก้าหนึ่งหกเจ็ด แอดลง คลิปไปกะ ชุดสองตัวบ่แตกพี่น้องเจาะบ่แตกแต่สายวิ่งสายรูด กระเด้งพี่น้องเด้งเจ็ดกับหก มานำกันเลยสายรูดไปรูด ผู้ใดรูดกะเด้งไปพี่น้อง ผลออกหกเจ็ดก็มานำกันหกเจ็ดเจ็ดหกพี่น้อง กระเด้ง สำหรับคลิปนี้ เรามาเบิ่งแนวทาง นี่เจ้าของวันที่หนึ่ง สิงหาคม แต่ชอบก็ต้องตามพี่น้องแต่พอชอบก็ผ่าน ถูกอกถูกใจก็กดติดตามช่องนี้ไว้พี่น้อง เราก็มาเบิ่งกันเลย อันนี้คือ แนวทาง หวยหุ้นนิเคอิเช้าพี่น้อง ของวันที่หนึ่งสิงหาคมอ่าก็จะมีหกศูนย์ มีหกหนึ่ง มีหกเก้า มีหกแปด สายวิ่งสายรูดก็หก ตัวรองก็เจ็ด บ่มัก ตัวเด่นกับตัวรองไปจับพี่น้องก็จะได้เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้าเจ็ดแปดก็ประมาณนี้พี่น้อง ก็ติดเบิ้ลพี่น้องติดเบิ้ลกันเบิ้ลไว้ ติดเบิ้ลกันเบิ้ล อันนี้คือแนวทางหวยหุ้นนิเคอิเช้าพี่น้อง ถ้าชอบก็ตามถ้าบ่ชอบก็ผ่าน ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทาง ก็สุขๆมันๆทุกคนครับ